สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับเป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับกับของราคา 1 บาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับที่ใส่เครื่องปรุงนะครับราคา 1 บาทนะครับก็ตัวนี้ซื้อ flash sale มาในราคา 1 บาทนะครับนี่จ้าเฮ้ยคุ้มมากครับคุ้มมากรอ flash sale 1 บาทแล้วได้ของคุ้มมากไอ้ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเฮ้ยนี่ก็แก้วแบบใช้ได้นะเดี๋ยวพี่อันขอให้ดู เห็นไหมนะครับก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าก็เทียบกับราคาที่เราซื้อมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่จ้านี่เป็นช้อนนะครับเป็นแบบพลาสติกแบบธรรมดานะครับเอาไว้แล้วเราแบบ งัดออกมานะครับซึ่งตัวเนี้ยพูดตรงนะตอนแรกพี่อั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมจ๊ะไอ้นี่คือนมข้นหวานนะครับที่ใส่ตู้เย็นกะว่าจะไอ้เนี่ยใส่นมข้นหวานนะครับเข้าไปแล้วก็ราตักออกมาเขาบอกนะครับว่า ถ้าเกิดใครจะซื้อมาทำงั้นนะทำไม่ได้นะจ๊ะเพราะอะไรครับพี่อั้นให้ดูเนี่ย พลาสติกของช้อนเนี่ยมันเป็นแบบเกรดธรรมดาไงดังนั้นเนี่ยมันจะทนแรงหนักแบบไอ้พวกแบบนมข้นหวานที่แบบอยู่ในตู้เย็นไม่ได้นะครับแต่นะครับคุณก็สามารถนะครับประยุกต์ใช้เป็นพวกน้ำตาลนะครับหรือว่าเป็นพวกเกลือหรือว่าจะเป็นแบบ อะไรที่มันเป็นน้ำๆอ่ะได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นนมข้นหวานแบบใส่ตู้เย็นเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะตอนแรกเห็นแบบว่าเฮ้ยมาไหนๆก็ทำนมข้นหวานเนี่ยขี้เกียจเอาช้อนมาตักใหม่ทุกครั้งไงเฮ้ยมีช้อนอยู่ซื้อมาอ้าว พลาสติกเนี่ยเกรดธรรมดานะจ๊ะถ้าเกิดใส่เข้าไปเนี่ยแรงงานเนี่ยหักแน่นอนนะครับแต่ว่าก็เอาใช้ของเบาๆพวกเกลือหรือพวกน้ำตาลหรือว่าพวกน้ำทั่วไปได้นะครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนเพื่อนนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า